สำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งให้ความสำคัญและให้ข่าวนี้อยู่ในหน้าหลักของพื้นที่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งก่อนมีคำวินิจฉัยอัลจาซีรานำเสนอบทความในเช้าของวันนี้ที่นอกเหนือจากการอธิบายรายละเอียดของคดียังมีบทวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์ที่มองว่าคดีนี้มีแรงจูงใจทางการเมือง และนักวิเคราะห์มีความหวังเล็กๆว่าก้าวไกลจะไม่ถูกตัดสินยุบพรรค แต่จากคำตัดสินของพรรคอนาคตใหม่ และเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการเสนอแก้มาตรา 112 เป็นการล้มล้างระบอบการปกครอง ก็ถือเป็นสัญญาณอย่างหนึ่ง
Promise to amend a controversial royal defamation law.
CNN ทำสกู๊ปข่าวเชิงให้ข้อมูลของพรรคก้าวไกล
Since Thailand became a constitutional monarchy in 1930,
รวมไปถึงการตัดสินคดียุบพรรคของไทยในอดีตโดย เฉพาะพรรคอนาคตใหม่หลังปี 2020 ที่
large-scale rallies that protested the dissolution of Future Forward
ทำให้เกิดการ
unfolded into weeks of street protests
ชุมนุมบนท้องถนนของกลุ่มเยาวชน
aiming at far-reaching activists have been charged.
จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตาม เพื่อหยุดยั้งการทำลายพื้นฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ศาลรัฐธรรมนูญจึงต้องสั่งยุบพรรค
และทันทีเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกล
ผู้ถูกร้อง ตามที่กฎหมายบัญญัติให้กระทำ
อัลจาซีราขึ้น Breaking News รายงานในสื่อสังคมออนไลน์ ก่อนมีรายละเอียดคำวินิจฉัยมติ 9-0 ของศาลรัฐธรรมนูญ เช่นเดียวกับ CNN ที่นอกจากการรายงานข้อมูลที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ส่วนหนึ่งของเนื้อหายังระบุถึงการดำเนินคดีมาตรา 112 ในไทยว่า กลุ่มทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยว่านับตั้งแต่มีการชุมนุมทางการเมืองที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคม 2020 มีผู้ถูกดำเนินคดีฐานมีส่วนร่วมชุมนุมทางการเมืองแล้วอย่างน้อย 1,954 คน โดยมีผู้ถูกตั้งข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่างน้อย 272 คน หนึ่งในนั้นคืออานนท์นำพา ทนายความนักเคลื่อนไหวที่กำลังรับโทษจำคุก 8 ปีจากความผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ 2 คดี
I mean, it's obviously important because they won the election last year, and
ขณะที่ผู้สื่อ ข่าวจากสวิตเซอร์ แลนด์ให้สัมภาษณ์กับ ThaiPBS World ว่าการตัดสินคดียุบพรรคในวันนี้ได้รับความสนใจสำหรับชาวสวิตเซอร์แลนด์ไม่น้อย
seemed to be a very
เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ทางการเมืองที่สำคัญ
I mean, it's obviously important because they won the election last year, and that would seem to be a very big event for many of its supporters and for many people in Thailand. So to be here today and to witness this, of course, is also an important event. And for me, it was quite sad to see all these people here, the supporters, but also the politicians who seem to be very disappointed of what has happened.
จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนอกจากการรายงานสถานการณ์ของคำวินิจฉัยแล้วสำนักข่าวต่างประเทศก็จะเพิ่มเนื้อหาบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ต่างชาติในมุมมองต่างๆ เช่น AP ที่สัมภาษณ์นักวิเคราะห์ประจำภูมิภาคของ Crisis Group ซึ่งเป็นองค์กรที่ดำเนินการวิจัยภาคสนามเกี่ยวกับสงครามในประเทศต่างๆทั่วโลกว่า ผลของคำวินิจฉัยในวันนี้ไม่กระตุ้นให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ แต่ทำให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญออกมาเพื่อจำกัดเจตจำนงของประชาชนและประเทศไทยยังห่างไกลจากความชอบธรรมทางการเมือง ก่อนหน้านี้กลุ่มสมาชิกรัฐสภาอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชนก็ออกมาเคลื่อนไหว โดยระบุในแถลงการอย่างชัดเจนว่าขอตุลาการไทยอย่าใช้ศาลเป็นอาวุธโดยหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยหนึ่งในสมาชิกให้สัมภาษณ์กับThaiPBS ระบุว่าคดีนี้ถูกเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับการเมือง
I think today's decision sends a clear message to all parliamentarians or political parties that advocating and supporting reforms could be met with severe repercussions.
Mm.
In a democracy, MPs and by extension our political parties serve as an important check and balance.
Yeah.
When lawmakers are unable to advocate for much needed reform without fearing the threat of dissolution and political bans,
Mm.
we are actually stripped of our rightful role as elected representative in a democratic society.
นับตั้งแต่มีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง 2541 ที่อำนาจการยุบพรรคอยู่ภายใต้ศาลรัฐธรรมนูญ มีพรรคการเมืองถูกวินิจฉัย 110 พรรค แบ่งเป็นไม่เป็นไปตามเกณฑ์ข้อกำหนดคุณสมบัติการเป็นพรรคการเมือง 101 พรรค ล้มล้างการปกครองศาลมีคำวินิจฉัยไปแล้ว 4 พรรค คือไทยรักไทย พลังประชาชน พรรคชาติไทย พรรคมัชฌิมาประชาธิปไตย เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง 4 พรรค คือพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้า พรรคพัฒนาชาติไทย พรรคแผ่นดินไทย และไทยรักษาชาติ และสุดท้ายการผิดหลักเกณฑ์พรรคการเมืองที่ห้ามรับเงินบริจาคทรัพย์สินไม่ชอบด้วยกฎหมาย คือพรรคอนาคตใหม่ คดีเงินกู้ 191 ล้านบาทของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นริศรา คินิมาน ThaiPBS รายงาน